พระวินัยบัญญัติ โดยพระมหาโพธิวงศาจารย์ ทองดีสุระเตโช ปาจิตตีวรรคที่สองภูตคามวรรคว่าด้วยภูตคาม ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่หนึ่ง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตีในเพราะพรากภูตคาม เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุพรากของเขียวซึ่งเกิดอยู่กับที่ให้หลุดจากที่ ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าภูตคาม ได้แก่พืชห้าชนิด คือพืชเกิดจากเหง้า พืชเกิดจากต้น พืชเกิดจากข้อ พืชเกิดจากยอดและพืชเกิดจากเมล็ด คำนี้ตามรูปศัพท์แปลว่าบ้านผี คือที่สถิตของเทวดาประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่ารุกขเทวดา แม้ต้นบัญญัติแห่งสิกขาบทนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่ภิกษุไปตัดต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาสิงอยู่ เทวดาเดือดร้อนแต่ไม่กล้าทำร้ายภิกษุเพราะกลัวบาป จึงไปกราบทูลพระพุทธองค์ พระองค์ทรงประทานสาธุการว่าดีแล้วที่ไม่ฆ่าภิกษุรูปที่ตัดต้นไม้นั้น แล้วทรงบัญญัติสิกขาบทนี้ขึ้น ในที่ทั่วไปแปลภูตคามว่าของเขียวได้แก่ต้นไม้ต้นหญ้าเถาวัลย์เป็นต้น คำว่าพราก หมายถึงการตัดการถอนการทำให้หลุดจากที่ การต้มด้วยตนเองหรือด้วยการใช้ให้ผู้อื่นทำ อันเป็นเหตุให้ภูตคามตายซึ่งชาวบ้านยุคนั้นถือว่าเบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ท่านกำหนดว่าเมื่อพรากภูตคามคือของเขียว เป็นปาจิตตี ส่วนพืชพันธุ์ที่ถูกพรากจากที่แล้วแต่ยังเป็นได้อีกเรียกว่าพีชคาม เมื่อพรากพีชคามเป็นทุกกฎ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุพรากของเขียวอันมีชีวะ และมิให้ตัดต้นไม้อันเป็นภูตคามเป็นการรักษาต้นไม้เข้าไว้ มิให้ถูกตัดโค่นซึ่งหมายถึงเป็นการรักษาป่าและรักษาสิ่งแวดล้อมอันสำคัญของมนุษย์นั่นเอง อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุกล่าวว่า ท่านจงรู้พืชนี้ ท่านจงให้พืชนี้ ท่านจงนำพืชนี้มาเรามีความต้องการด้วยพืชนี้ ท่านจงทำพืชนี้ให้เป็นกัปปิยะ สอง ภิกษุไม่แกล้งพาก สาม ภิกษุทำเพราะไม่มีสติ สี่ ภิกษุไม่รู้ ห้า ภิกษุผู้วิกลจริต หก ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาธิกัมมิกะได้แก่ภิกษุชาวเมืองอารวี ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่สอง คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตี ในเพราะเป็นผู้กล่าวคำอื่นในเพราะเป็นผู้ทำสงฆ์ให้ลำบาก เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุประพฤติอนาจาร สงฆ์เรียกตัวมาถามแกล้งพูดกลบเกลื่อนก็ดี นิ่งเสียไม่พูดก็ดี ถ้าสงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นจบต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าประพฤติอนาจาร คือประพฤติไม่งามไม่เหมาะสมกับภาวะ เช่นเล่นแบบเด็กๆเล่นคะนองเล่นหมากรุกเล่นหมากแยกเป็นต้น คำว่าเป็นผู้กล่าวคำอื่น คือภิกษุเมื่อถูกสอบสวนในเรื่องหรืออาบัติในท่ามกลางสงฆ์อยู่ ไม่ประสงค์จะบอกเรื่องนั้นไม่ประสงค์จะเปิดเผยเรื่องนั้น จึงเอาเรื่องอื่นมาพูดกลบเกลื่อนว่า ใครต้องต้องอะไรต้องเพราะเรื่องอะไรต้องอย่างไรท่านทั้งหลายพูดถึงใคร พูดถึงเรื่องอะไรดังนี้ นี่ชื่อว่าเป็นผู้กล่าวคำอื่น คำว่าเป็นผู้ทำให้สงฆ์ลำบาก คือภิกษุเมื่อถูกสอบสวนอยู่อย่างนั้น ไม่ประสงค์จะบอกเรื่องนั้นไม่ประสงค์จะเปิดเผยเรื่องนั้นจึงนิ่งเสียทำให้สงฆ์ลำบาก นี่ชื่อว่าเป็นผู้ทำให้สงฆ์ลำบาก ภิกษุผู้ประพฤติอนาจารเช่นนั้นทรงอนุญาตให้สงฆ์สวดประกาศข้อความนั้นเมื่อสงฆ์สวดจบต้องปาจิตตี เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุประพฤติอนาจารไม่ดีงามอันเป็นที่ตำหนิติติงของชาวบ้านและเป็นที่เสื่อมศรัทธาของผู้มีศรัทธาได้ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุไม่เข้าใจคำถาม สอง ภิกษุอาพาธให้การไม่ได้ สาม ภิกษุไม่ให้การด้วยคิดว่าความบาดหมาง ความทะเลาะ ความแก่งแย่ง หรือความวิวาทจักมีแก่สงฆ์ สี่ ภิกษุไม่ให้การด้วยคิดว่าสงฆ์จักแตกกัน หรือสงฆ์จักร้าวฉาน ห้า ภิกษุไม่ให้การด้วยคิดว่าสงฆ์จักทำกรรมโดยไม่ชอบธรรม โดยเป็นพวก หรือจักไม่ทำกรรมแก่ภิกษุผู้ควรแก่กรรม หก ภิกษุผู้วิกลจริต เจ็ด ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติ หรือภิกษุอาทิกัมมิกะ ได้แก่พระชนะ ปาจิตตีภูตคามวรรค สิกขาบทที่สาม คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ เป็นปาจิตตีในเพราะเป็นผู้กล่าวโทษ ในเพราะเป็นผู้ติเตียน เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุติเตียนภิกษุอื่นที่สงฆ์สมมุติให้เป็นผู้ทำการสงฆ์ ถ้าเธอทำชอบติเตียนเปล่าๆต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ คำว่าเป็นผู้กล่าวโทษ คือภิกษุผู้มุ่งกล่าวติเตียน มุ่งทำให้อัปยศ มุ่งทำให้เก้อเขิน ซึ่งอุปสัมบัน ผู้อันสงฆ์สมมุติให้เป็นผู้จัดเสนาสนะ เป็นผู้แจกอาหาร แจกยาคู แจกผลไม้ แจกของเคี้ยว หรือแจกของเล็กน้อย ภิกษุกล่าวโทษก็ดี ติเตียนก็ดี ซึ่งอุปสัมบันลักษณะนี้ต้องอาบัติปาจิตตี เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ภิกษุคิดหยุมหยิมหาเรื่องกล่าวโทษหรือติเตียนภิกษุผู้ทำหน้าที่โดยชอบโดยที่ตนได้รับการจัดและการแจกที่ไม่ดีไม่ถูกใจจึงกล่าวโทษหรือติเตียนเลื่อนลอย อนาปฏิวาร ในสิกขาบทนี้ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้คือ หนึ่ง ภิกษุกล่าวโทษหรือติเตียนภิกษุผู้ทำเพราะฉันทาคติโทสาคติโมหาคติภยาคติโดยปกติ สอง ภิกษุผู้วิกลจริต สาม ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรือภิกษุอาทิกัมมิกะได้แก่พระเมตติยะและพระภุมมชกะในกลุ่มภิกษุฉัพพัคคี ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่สี่ คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุวางก็ดีให้วางก็ดีซึ่งเตียงก็ดีตั่งก็ดีฟูกก็ดีเก้าอี้ก็ดีอันเป็นของสงฆ์ไว้ในที่แจ้ง เมื่อจะจากไปไม่เก็บเองก็ดีไม่ให้เก็บก็ดีซึ่งเสนาสนะที่วางไว้นั้น หรือไม่บอกมอบหมาย ไปเสียเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุเอาเตียง ตั่ง ฟูก เก้าอี้ของสงฆ์ไปตั้งไว้ในที่แจ้ง แล้วเมื่อหลีกไปจากที่นั้น ไม่เก็บเองก็ดี ไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ดี ไม่มอบหมายแก่ผู้อื่นก็ดี ต้องปาจิตตี อธิบายความโดยย่อ เสนาสนะ เช่น เตียง ตั่ง ฟูก เก้าอี้ ที่เป็นของสงฆ์ ถือว่าเป็นของใช้ส่วนกลาง ไม่มีเจ้าของโดยตรง สามารถใช้ร่วมกันได้ แต่ต้องดูแลรักษา เก็บงำให้ปลอดภัยจากฝน จากลม หรือจากอันตรายอย่างอื่น เมื่อนำเสนาสนะเหล่านั้นไปใช้ในที่แจ้ง หรือที่กลางแจ้งแล้ว ต้องเก็บงำไว้ที่เดิม หากไม่เก็บ ไม่ให้คนอื่นเก็บ หรือไม่มอบหมายให้ใครดูแลแทน ของนั้นย่อมเสียหาย เพราะภิกษุไม่เก็บเสนาสนะเช่นนั้น หลังจากนำออกไปใช้กลางแจ้งแล้ว ด้วยความเผลอเลอ ด้วยความมักง่าย หรือด้วยความเคยชิน ทำให้ของเหล่านั้นเสียหาย จึงทรงบัญญัติเป็นสิกขาบทไว้ ในกรณีที่ตนใช้อยู่ก่อน ต่อมามีผู้อื่นมาใช้ต่อ ถือว่าเป็นธุระของเขา หรือเกิดเหตุฉุกเฉิน ต้องรีบไปโดยด่วน โดยไม่เก็บ หรือไม่บอกให้ผู้อื่นเก็บ ไม่เป็นอาบัติ การนำเสนาสนะเหล่านั้นออกไปผึ่งแดด ไม่นับเข้าในสิกขาบทนี้ เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อสร้างนิสัยในการเก็บรักษาของสงฆ์แก่ภิกษุ มิให้มีความมักง่าย สะเพร่า เผลอเรอ ขาดความเอาใจใส่ในสิ่งที่ต้องทำ หรือใช้ของสงฆ์แบบเคยตัว ทิ้งขว้างจนชิน และเพื่อให้รู้จักรักษา รู้จักถนอมของอันเป็นของสงฆ์ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุเก็บเองแล้วไป สอง ภิกษุให้คนอื่นเก็บแล้วไป สาม ภิกษุบอกมอบหมายแล้วไป สี่ ภิกษุเอาออกผึ่งแดดไว้แล้วไป ด้วยตั้งใจว่าจะกลับมาเก็บ ห้า เสนาสนะมีเหตุบางอย่างมารบกวน หก ภิกษุมีอันตราย เจ็ด ภิกษุผู้วิกลจริต แปด ภิกษุผู้เป็นต้นบัญญัติหรืออาทิกัมมิกะ ได้แก่ภิกษุมากรูปในวัดเชตวัน ปาจิตตีภูตคามวรรคสิกขาบทที่ห้า คำแปลพระบาลีที่เป็นพุทธบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดปูก็ดี ให้ปูก็ดี ซึ่งที่นอนในวิหารอันเป็นของสงฆ์ เมื่อจะจากไปไม่เก็บเองก็ดี ไม่ให้เก็บก็ดี ซึ่งที่นอนอันปูไว้นั้น หรือไม่บอกมอบหมาย ไปเสียเป็นปาจิตตี เนื้อความย่อในหนังสือนวโกวาท ภิกษุเอาที่นอนของสงฆ์ปูนอนในกุฏิสงฆ์แล้ว เมื่อหลีกไปจากที่นั้นไม่เก็บเองก็ดีไม่ใช้ให้ผู้อื่นเก็บก็ดีไม่มอบหมายแก่ผู้อื่นก็ดีต้องปาจิตตี เจตนารมณ์ของสิกขาบทนี้ สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้ เพื่อสร้างนิสัยในการเก็บรักษาของสงฆ์แก่ภิกษุ มิให้มีความมักง่ายสะเพร่าเผลอเรอขาดความเอาใจใส่ในสิ่งที่ต้องทำ หรือใช้ของสงฆ์แบบเคยตัวทิ้งขว้างจนชินและเพื่อให้รู้จักรักษารู้จักถนอมของอันเป็นของสงฆ์ อนาปฏิวาน ในสิกขาบทนี้ ท่านแสดงภิกษุผู้ได้รับยกเว้นไม่ต้องอาบัติไว้ คือ หนึ่ง ภิกษุเก็บเองแล้วไป สอง ภิกษุให้คนอื่นเก็บแล้วไป สาม ภิกษุบอกมอบหมายแล้วไป สี่ เสนาสนะมีเหตุบางอย่างรบกวน ห้า ภิก